งมันปล่อยไปตามใจมันเลย
อืม
เอาวันนั้นเลยบ่เดี๋ยวนี้
อ๋อมานั่นเลย
แบบปล่อยเลยห้ามบ่ฟังเลยป้าเลย
ปล่อยเลยเออ ปะเลยให้มันไป
เออ
มันไปตามใจมัน ห้ามมันบ่อยู่เลย
ตามใจเราเนาะ
อืม
ห้ามบ่อยู่แล้วเฮ็ดแนวใดก็บอกว่าฟังแล้ว
อืม
เอาตะกี้อันที่ว่าจะว่าว่าไปอยู่นำคนแต่แต่ยังน้อยๆเราไปอยู่นำไผจ้ะ
ปล่อยตามใจมัน เนี่ยแต่น้อยๆนะบ่
แม่น
แต่ทำหมอนี่นั่นให้ ให้แล้วก็อยากไปน้ำพอ ไปให้ปล่อยไปให้อยู่น้ำพออยู่น้ำพอเนี่ยก็พอบอกให้อยู่น้ำได้พอกะ
อ
คนนั้นืไปได้ขวัดคน
ม
เว้าไว้นั่นเลย
เออไปทิมอยู่วัดคน
บวชบ่
พอไอ้เทิดนะ
โอ้
พอแท้ๆนะ
พอมันเองอะไรพอกก
อืม
ทำได้จังได
พอเข้านี่เลย เอาดำได้จังได
ไปทำได้จังไดแบบนั้นน่ะนะ
ดำได้จังได
สบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเนาะ
อายเขาละวะกินแต่ของหมู่
หมดสมองสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะครับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อหนึง
กีบหนึ่งอัดหนึ่งเจ้าบ่ลุบให้ละวะ เขาก็ลุบให้
พบปอกับช่อง YouTube ของเราเองชายใจกันด้วยพี่น้อง V2 เนาะพี่น้องเนาะ
ข้าวสารเขาก็ยังให้นี่จ้ะ
อยู่ทางอ่าบ้านเฮือนของไหนาของแม่ไอเถอะพี่น้องเอ้ย
ผมมาไหลมากันโลดล่ะ
ทั้งนี้บัดนี้เนาะ
อืมเขาเปิดให้เที่ยวตัวนี้
ทาง
เพิ่นเฮ็ดทานเฮ็ดหยังแบบ
บัดนี้อันนี้เที่ยวนี้ก็มานี่แล้วก็ลกออกแล้วก็พังโอ้ย
อยู่ โอ้ตั้งเป็นบริษัทเตาเลยอยู่นี่เนาะ
โอ้ยพอได้กินข้าวกินน้ำเอ้ยพอเก็บไม่เสร็จไม่เหลือเขาน้ำมันอะไร
เตาถ่าน ไปแก้มาใช้ใส่แม่
โอ้
ฮะ
เฮ็ดเตาเฮ็ด
อันนั้นเอาไปซื้อเขาแล้วอันนั้นไม่
คือคักแท้น่ะเนาะ
เออไม่เขาเชียนั่นนะของพระเจ้าเขาอะนะไปตื้อมาแล้วแล้วเขาหาใส่ลงเตา
มา อืม จำได้อันจำได้จ้ะเฮียบอดเพิ่นชื่อวานนี่เป็ดน่ะ
บ้านนี้คุณเด้หมูมัน
หมูตัวขาวๆนะ
โอ้
อืม
ว่านี่แล้วมาแล้วว่านี่นี่ตู้อยู่เฮือนแล้วว่าจะแก่มานี่
พันบอกข้าพวกนี้คอยไรนี้แหละเขาก็ถึกแหละให้แล้วแหละวันนี้
<laughs>
เขาแค่ใจเขาก็ปุ้มอยู่เขาก็บอกว่าเกรงใจกัน
ใช้อันใช้ ใช้อัน
เป็นว่าได้ต่อหน้ากันบ่เป็น
มันบ่แม่นอันนั้น
ฮะ
ใช้นางน้อยให้วานนี่เอ้าเอามีให้ไว้มัน
อัน อันนี้นอน
นอนบ่
เออ มันนั่นให้เมียลูกเทิดเข้ามาเลย
เอ
ให้วาน
อ
ให้เออ
นี่เนาะย่านสงสัยนางย่าน
ให้กันยังกัน
เคยให้เขาไปจังเนาะ
เออ
ย่าน
เอ๊ะเอาอันนั้นมาไว้หัน
ยันเด็กน้อย
ย่านเหรอวะ
เอา
ย่านนางย่าน
เอาไว้อยู่เฮือนแล้วก็เอาออกมาก็ดี
บางเทื่อ
เอาของไม้ออกมาไว้
เมื่อวานนี่เพิ่นมาบัดเว้าหลายเด้
โอ้
สบายวานนี้ว่ามื้อนี้คือบ่ค่อยเว้าปานใดเด้
ย
เราเว้านี่นี่
มันเอามันทันเลย
เราอยู่นอนมาจักแหละ
เราได้นอนบ่หิวนอน
ฮะ
อย่างขึ้น
ปวดอะไรปลาเนี่ยเถอะ
ยังหวนอยู่บ่
อย่างแล้วเขาเมื่อบ้านคืนเขา
เมื่อคืนนี้เราเข้าในบ้านอีกบ่
เรานอนอยู่ใช่เจ้าคิดว่าคืน
ฮะนาลุงเงิน
อ๋ออยู่เถียง
อืม
บอกเทิดว่านอนในเที่ยงนั่นแหล้วมันเว่าข้อยไปบอกมันเช้านี่
ตัวนั้นบ่ โอ
ใส่หมองไว้เดี๋ยวนี้บ่
อืม
เออนี่ได้ปลาให้พากันมาน่ะ
อืม
เขาได้ขึ้นทั้งขึ้นอืมเขาบอกว่าว่าว่าสิอย่าเถิดเอ้ย ไปขอบไปบอกเพิ่นแล้วเพิ่นก็บ่อยู่ให้ยังในแถวเนี่ยไม่วนวาย
เอาขนมให้ตาล่นมาให้เด็กน้อยนะ
บ่ให้เอาวนวายแถวนี้
เจ้าปฏิเสธเนาะ
อืม
อ๋อขอห้ามบ่ให้เอาจักดิขอนะเอาไปยังเห็นเลย เป็นอะไรก็หู้เลย
ทางในบ้านเพิ่นนี่แม่นบ่เอา
เพิ่นบ่หับได้
โอ้นี่อยู่ไปซื่อๆอยู่คุมื้อนี่เออ
ข้อยมีแต่บอกว่าฮะ อันเด้นั่นนี่ มันจะเมื่อแล้วอันได้นี่แน่ถ้วยฮะให้มันเอือบเกลือแหละใส่ถุงให้แน่คอยบอกแล้วคอยบอกมันแล้วให้ยาให้เศร้าเขาอ่ะ มันก็บ่เศร้าบ่ไปส่งวานนี่
อืม
ให้ถอยก็บ่ถอยฮู้จักแหละยาเว้า
ทางนั้นน่ะเห็นในคลิปเขาเว้าน่ะคันไปส่งน่ะเอาอยู่อะเนาะทางแม่เรา
เอามาส่งให้เรา
เข้ามาเมื่อชงอะเมื่อหาก
อ่า
สิมาคือเก่าได้ข่อยว่า
เราหูทางอยู่
มาคือเก่าแกได้เออมาคือเก่าแกได้เขาบ่ให้อยู่
เราฮู้ได้เนาะ
เขาสงสัยว่าเป็นเป็นได้เราคือมาเถอะ
อ้าวคนมาส่งยังว่าว่านนี่เอาใส่รถจักรมาส่ง
เจ้าฮู้อยู่บ่ผู้มาส่ง
บ่ฮู้แล้วเขาเขาเขาได้บ้านเขาบอกข่อย
มาส่งในบ้านน่ะบ่
อืม
อือขี่รถจักรมาส่งเขาว่า
อ๋อเขา เขาเขามาส่งโรงพยาบาลน่ะมา มีผู้มาอีกมาส่งตัวนี้น่ะ
เออ มันไปวนเฮือนเรานั่นทว่างนั่น
อ
มันืไป
ม
สอบไปชนเราอยู่ในหันเรานั่งอยู่เฮือนเรานั่นแหละ
อืม
เราจังว่าอันนี้นะ
อืมอืมอืม
เอามาส่งในนี่นะว่านนี่พวกนี้ก็อยู่นี้
โอ้
โอ้ยมันเว่า
เขาแสดงว่า
เฮายังตกใจว่านี่เนาะ
แสดงว่ามีคนนั่น
อืม
เอ้า
มาส่งแล้ว
เรามาได้แนวใดนี่วะ
อืมบอกเช้านี่บอกว่าเธอจะบ่ได้ขึ้นได้กูบ่ได้ไปขึ้นเฮือนแมงได้ว่าเขาบ่ขึ้นมาบ่ขึ้นได้ว่าพาดพันหัวมันเบิ่งมานี่มาไปขึ้นนี่ว่ะ
บ่ง่ายๆเราเราก็บ่เราบ่เราบ่อ่อนบ่ยอมจักดีเนาะ
ดึงโตดึงละขึ้นนี่ บ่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 มันบ่ได้สน มันด่าหัวเจ้าลินอีกเด้อมันบ่ได้สนเจ้าอีก
เขาไปถ่ายก็มีแต่ว่าพยายามบอกเราอยู่เนาะ
เออ
แม่น
พยายามมันก็บ่ได้อันนี้คนอันนี้นั่น
ให้เราอ่อนอย่ายอม
มันบ่อ่อนบ่โยมกับไผดอก คนอันนี้นั่น มันสิยอมบ่
คำแบบว่าเราฟังความแน่ก็ขี้คืออยู่เนาะแม่เนาะ
อืม อันนี้มันบ่ฟังความบ้านความเมืองเขาบ่ให้อยู่ได้ เจ้าปัดโลโลเล่เล่บาทนี่ปัดเจ้าอยู่ดีใครอยู่ได้อันนี้เจ้าพันนั่นนั่นแนวนี้
หากไล่ร่มกันอยู่บ่หลังจากที่ว่าทีมทีมงานยูทูบเบอร์เมื่อเมื่อวานเจ้าได้ร่มกับเราอยู่บ่
บ่ได้บ่ได้ล้มได้บ่ได้ล้มได้บ่ได้เว้านำได้
เออ
บักโทษเขาก็เห็นอยู่ในบ้านเขาถามว่าโทษว่ะมึงสิเอาบ่ว่าเอาเอาว่าเอาเฮ็ดอะไรอันนั้นก็โทษปานนี้แล้วตัวเองว่าถึงมันเป็นปานนี้เฮ็ดอะไรบัดนี้ มันเห็นหันเห็นนี่เขามอบให้ได้
บ่เอาเลย
อืมทั้งบ้านเขามอบได้เขามอบให้สิมาหยงมายากตัวเองบัดนี้
อืม เมียบ่ได้แต่งบ่ได้ขอเนาะ
ข่อยแห้งบ่มีอยู่มีกิน บ่ได้แต่งบ่ได้แป้งบ่ได้คอเขาก็เอากันมาแต่ใส่อยู่คนทั้งบ้านนะพอพวมันไปเขาขกแล้วเขาเอากัน ไปนำกันอยู่ตามพวกตามป่าเขาบ่ได้ให้อยู่บ้านอยู่เฮือน
โอ
ไปอยู่
้
หันอยู่นี่
ถ้าสิไปอยู่นาเทิงก็เพิ่นบ่ให้ไปอยู่บ่เจ้า
บ่ได้เขาบ่เอาได้
สรุปแล้วเจ้าก็บ่รับเนาะ
เขาบ่เอาหึบ่หับได้เขา
หน้าเทิงนั่นบ่นี่แม่นเอื้อน้องของนางใบบ่
เพื่อน้องเขาแหละเขาบ่เอาบ่เขาบ่หับ
หากเขาบ่ฮับ เออเอื้อน้องเขาเองเขายังบ่ฮับ
อืมมีว่าน้องเขาคือกันได้อีตาเฒ่านั่นแหละมา
ลุงข้างใน
ผู้
เอาเฒ่าซาเล้ง
ผู้เลี้ยงนางใบตะกี้บ่นะ
จักแหละก็บ่ฮู้
คือได้ยินว่าทางนางใบนี่ ออกมาตั้งแต่แปดปีพู้นว่ะ
ไปอยู่นำเขา
ออกมาแต่เรานะ
แม่น
ออกแต่แม่นะ
ออกแต่แม่ไปอยู่นำลุงบ่หรือว่าแนวใดเราก็
โอ้
บ่รู้ข้อมูลปานใดพี่น้องเนาะ
มันหา
อยู่นำป่านนั่นเนี่ยคือบ่ฮับน้อยเนาะ
บ่รู้คือกันแหละ
บ่หับแล้วมันบ่เป็น ตามันเกินแล้วเราก็บ่หับ คือข่อยก็บักโทษนี่แหละปล่อยเป็นควายห้าว่าซั่นซะมันบ่ห้ามเขาก็ยังบ่ห้ามเขาบอกบ่ฟังแนวนี้เลยเขามาเฮือนนั่นน่ะอยู่ให้กินอยู่เขาหั่นอันคืนนั้นเนี่ยก็เห็นอันนี้หั่นแห้งแล้วเขาบ่ถามเขาบ่สนเขาเซยอยู่อืมมันบ่กระบวนแต่ใดแต่มันอยู่กับอีอันนี้นะเขาบ่ได้เอิ้นเด้
อืม
บ่เอิ้นมากินข้าวซ้ำ
บ่เขาบ่ถามเขาเซยอยู่
เราหากินยังใช่
ฮะ
เราหากินอยู่ใช่
เขาก็หากินแต่เขา
โอ้
เขาซื้อก็บ่ได้อันนี้ เงินค้ำเขาก็มีอยู่
โอ้ได้ปลา มาแต่ไสน่ะนะ
เขาหาป้าเขามาแต่ใส่อันมอง
อ้อยก็จะเราก็ได้
ในทงอันได้อ้อยในกระตาเขาก็แจ้รถนะเอาให้แน่
โอ้
เอาเด้ว่ะ
ข้าเมียเพิ่นมาเลยบ่
ฮะ
เพิ่นบ่ทันมาหาเจ้าเลยบ่ได้ข้าเมียมานะ
บ่ได้ อยู่นี่เหินละฮะอันนี้ในกระตาหันกระตามึงไว้เครื่องมึงน่ะ
อืม
เสือแค่นยาวอยู่
แสดงว่า
ทงกระแจ้แหละ
ทางแม่ย่านี่กับลูกไผ่นี่เมื่อวานนี่บ่ได้คุยกันหยัง
บ่มันบ่ได้เว้านำได้
มีแต่สบายแล้วมาเว้าผู้เดียวโฮมๆอยู่เนาะแล้วก็
อืมมาเว้าเมื่อนี้แหละถ้าบ่ฆ่าพวกนี้ก็ก็ให้อะไรแหละอะไรแม่ก็อะไรนี่นี่แหละคืนเนี่ยก็ยังงันไปอึกกระทึกอยู่หายเขาให้
อืม
กลางคืนก็ไป
คืนนี่ ไปละคืนนี่สามโมงเลย
มาสร้างว่าเท
สามโมงเลยคืนนี่ไปปลุกข่อยหาบักเถิดบักเถิดมาใช้อย่ามาอยู่ในนี่วะนี่แม่นี่แม่คันที่นี่วะอย่ามาสอนในนี่ได้วะ
อืม
มาปลุกเจ้าอยู่พี่หรืออยู่เฮือน
อยู่เฮือนมาแล้วเขานอนอยู่เฮือน
เออ
ไปดึงพักกระตู
นอนนำกันแล้วแบบนั้นเนาะไปบ่เหมือเลย
ขมัดพักกระตู เป็นบ้า บ้าหาว่านะใช้บักเทิดว่ะบักเทิดมาจะใช้วันนี้แม่ว่ะ
ถ้าจริง ถ้าจริงไปอยู่น้ำกันมาแล้ว
อ๋อบักเทิดบักเทิดเพิ่นว่าบักเทิดมาจะใช้ในนี่นี่แม่นี่แม่ว่าคันที่นี้ว่ะ
อืม
ไปป่วนเปลี่ยนเพื่อนเนาะ
เออคำว่านี้ละเจ็บได้ว่ะ
ว่าง่ายๆนะ มาแต่นี่นะไปนะพ่อกันเด้อกับผัวอยู่พุ่นน่ะบ่ได้หาตามหากัน
ก็เพราะแหละ
เฮ
เอ
ก็อยู่น้ำกัน
ตาลีคือกับเฮ
อ
นั่นแหละ
ตาลีตามหานะ
นอน
เออ
นอนอยู่นำกัน
จะว่าเล่าแผนเนาะอยากเว้านำแม่ย่าไปจัก
บ่แต่ใดแต่ใดอยู่นี่คือกันขอยหาอยู่เรื่อย
เออ อืม
สมมุติว่า
มา เขาเมื่อหาวุ่นวายหมู่
สมมุติว่าเราเว้าดีนี่เราก็เว้าดีนำอยู่บ่
บ่บ่ได้ดีเด้
คือเก่าบ่
คือเก่ามันแหละ
เออยันว่าเราอ่อยเราเว้าอีหยังแล้วมันว่าเรา
อืมอืมอืมมันบ่ได้ดี
คือเก่าเนาะ
แบบนี้อันแม่
อีอันนี้นะ
สมมุติว่าทางลูกชายเจ้าเช่นบ่าวเทิดน่ะยอมรับเบิดรับรับผิดชอบทุกอย่างเราสิรับให้เมียเราอยู่นี่
อืม
ทางบ้านสิยินยอมบ่แบบนี้
โอ้จักแล้ว เขาบ่เอาได้
สมมุติว่าไอ้เทิดรับเบิดหั้นนะ
มันบ่นี่นี่ เขาบ่เชื่อได้
ผิดเลวเถิดก็แม่นให้ขึ้นอยู่กับไอ้เทิดแบบนี้นะ
เออมีแต่เขาบอกเทิดแล้วแล้วแต่แล้ว
คันสมมุติว่าเรา
หากเขาบ่ได้อยู่ได้แถวนี่อยากไปอยู่ใช่ก็ไป
เมื่อวานนี่ก็ คือสาวใบเพิ่นมาแล้วแต่เจ้าก็ไปบอกในบ้านบ่
บอกแล้วบอกแล้วว่านี่ครอบเขาได้
เออไปพ้อ
บ่บอกบ่ได้ได้
เดี๋ยวในบ้านนะบ้านในได้บ้าน
คนเขาบ้านโลโลเล่ๆเขาบ่ให้อันนี้ได้ เขาให้ครอบได้
อืม
ในบ้านเพิ่นว่าแนวใดซะ
อ๋อ ลุงหยุดแล้วว่าว่าคือบอกเทิดกับฮู้จักแล้วแล้วว่าคนนั้นนั่นนั่นยังเอาบาดนี้
ผัวไผเมียมันนี่อันนี้ข่อยว่านะ
เออ สิยาก็บ่ยาแล้วว่าสิถอยก็บ่ถอย
เขามักกันเนาะ
เขาว่าเว้าแล้วแล้วก็แล้วแล้วก็ยาแล้วเราว่าสิเป็นหยังอันนี้ว่ายังเอาเอาว่ามายังเลี้ยงว่า มันมันมันนี่แล้วมันก็ยาวแล้วเราอ่ะ
ฟังข้อยสิเล่านี่ข้อยสัมภาษณ์เลามาแล้วมันนี่เลาว่า
บ่เคยไปเถอะเราเว้า มันนี่เป็นว่าอะไร
เลาว่าเลามักเมียเลาว่า
อืมมันก็เอาแหละตัวก็ไปอยู่น้ำเมียพุ่นแหละอยู่พุ่นเลยเขาบ่ได้อยู่ได้แถวนี่
เลา
เอาเมียไปสอบคน
อย่าให้อยู่เล่ร่อนอยู่นี่
ว่าอันเพิ่นสอบสอบพ้นบ่มีเมียโหนั่นก็คือได้ฉันแขก
เออ มันมักเมียพระบริเนนเมียโตไปเป็นบ้าไปหาปุกหากระดนหมู่
กลางคืนก็ไปปลุกบ่ได้
เออ บ่ได้อยู่ได้นอนไม่แต่ว่าของชกกระปกเพิ่นน่ะ
อืม
เว้าได้ได้
เว่าใส่กะลิกมันหายดิ
อืม
เพิ่นน่ะบ่ได้เว้าได้เมื่อคืนน่ะก็ขวาง
เว้าหยาบคายเนาะ
อืมแต่ว่าแรงน่ะไปนอนควางแล้วทางเฮือนเขาถือติดตึกตะในทางเฮือนตัวน่ะเฮือนหลานกันเขาว่าเอานี้เด้อเอาอันเมียปักโทษนี้เด้อเอานี้ยังตีนไงลงเฮือนน่ะนะตัวเองว่ะบอกสิแหละ
เอาวันนั้นเลยบ่เดี๋ยวนะ
แม่สู้บอกก็พ่อสู้บอกว่ะเออ
เอ่อ
ใช้ไม้ปลาไปยัง
เออ
พริกอยู่บ่วัด
ไปผิกในอ้อยป้านะ
ให้เพิ่นพริกให้ได้อยู่แล้ว
อ้อยเอ้ย ผิกป้าได้ออ้อย โอ้ยคอยให้แล้วว่านนี่
มันยังบ่ทันไหม
คือกลิ่นหอมส่วนๆ
เขาก็ไปบอกไปครอบข้าเจ้า
มันกำลัง
ญาติเป็นโทษบ่แม่
ไปบอกแล้ว เออบ่งมันไปเปิดพืชเปิดไผ่ลินไผ่สัตว์ไผ่ใหม่ให้ได้หรือบัดนี้
ไปมาเฮือนมาชาน
เอาแล้ว มันนี่นั่นติจูเทือนนั่นน่ะติมันสิเวน
เรามักดัง
บ่ง่ายๆว่า
นอนมาโหเมื่อนี่
บาทเราอันคุมสติบ่ได้หั้นนะเฮ้ยมันก็มีบาทเรารุดสติแฮงแต่มันนั่น
อืม เออ
เฮือนนางใบจูดเฮือน
มันบ่ได้โหเมื่อใดคนนอน
เฮือน
คนรับคนนอน
ย่านย่านเราจูดเฮือนคนเป็นโทษเนาะ
ห่วยย่านนั่นแหล้วเว้าเนาะ
เป็นจุดเฮือนจุดชาน
สิไปเชื่อมันบ่
ดีบ่ดีไหม้ทั้งคนพร้อมเนาะ
ห้อยแนวมันแล้ว เจ้าเมาแต่หลับแต่นอน
อืม
เมื่อคืนเนี่ยเขาก็พังแล้วเขาว่าเมียบักเทิดมาแล้วก็พังแล้วบ่ได้นอนแล้ว พังแล้ว
อืม พากันพัง
จบแล้วเอออ้อยอ้อยมาแล้วได้อ้อยว่ะช่องเบิ่งว่ากะลิกได้นี่ว่าบ่แม่นมันบ่แม่นกะลิกซ้ำเสียงบุ่ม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 โอ้ยบ่แม่นแล้วอ้อยเอ้ยว่าอันนี้บ่แม่นว่ะแล้วใต้ไผ่ลินใต้อะไรหมอดใต้หมอดอะไรเป็นอะไรคือมาไผ่คือเป็นอะไรวะ
แหงสิจับเป็ดขายอีกบ่
ตัวเองเบิ่งเอาคือใต้ไผ่หมอดใต้ไผ่หมอดว่ะมันเบิ่งคักๆโอ้แม่บักเทิดได้ว่าอ้อยเอ้ยว่ามางัดปากกระตูอัดว่ะพากันดึงไว้แน่นๆคืนนี่มันคุ้ม
บ่เป็นเลือดแปลง
ดึงแล้วเพิ่น
น้อยเนาะ
บ่แล้วเฮ็ดบ่เป็น
เพิ่นน่ะ คุ้มดึงแล้วเพิ่นนั่น
ดึงประตูบ่
เขาในเฮือน เออดึงแล้ว
มาสร้างเฮ็ดแท้แม่เฒ่าอหลีบ่เดี๋ยวนี้
เพิ่นคุ้ม ดึงไปทีละคุ้ยคอย
มาสร้างเฮ็ดแท้
แล้ว
เอาแล้วก็อีอ้อย ดึงไว้
และเถียงหน้าหลังนี้นะบ่ได้มีไผนอนบ่กลางคืน
บ่มีไฟนอนได้เที่ยงหน้านี่
โอ้
นั่นเงินเนี่ยบ่มีไฟนะเจ้าเขาก็เข้าบ้านหน้าคอยนี้พอเท้านอนคืนนี่เรานอนในนี่เราเผา
นาเจ้านี่นะ
เราบ่ย้านดอกเนาะ
มามันก็ตายมันบ่หานเข่าดอก มันยัดเราหายบ่หานแหว
ว่านี่เคยเบิ่งในคลิปคือว่ามาอาละวาดอยู่นี่
อืมมา
บ่ถึง
แม่นบ่
อะไรนั่นนี่
บ่ถึงขั้นอาละวาดลาวกันมาเว้าเสียงดัง
ยังแต่งแต่งปังๆอยู่นั่นนี่เลย
นะเว้าเสียง
ซื่อเสียง
อ๋อ
ดังซื่อ
หลัง
เสียงพนมาลงวงเวงอยู่นี่เลย
แล้วแม่เฒ่าอยู่ไสตอนนั้นน่ะ
มานั่งอยู่นั่นนี่เลย
เจ้าของบ่ปากน้ำเรา
เขาก็บ่ปากเขาก็เชยอยู่
อ๋อยัง เด้บ่ปากน้ำไผ
เออ เออเขาก็เชยอยู่ได้เขาก็ได้บ่ได้ว่าบ่ได้ว่า
เราตั้งบ่ได้เว้านำกันนะตั้งแต่นั่นน่ะ
บ่บ่บ่
แต่ได้มาแล้วบ่
แต่คนน่ะจะได้มาแล้ว
แม่นๆบ่ได้ค่อยเว้านำกันดอก
บ่บ่ข้อยเห็นมันนั่นแหละเขาก็บ่ได้สนใจเชย
เจ้าบ่ลองเปิดโอกาสลองเว้าดีๆนำเบิ่งจักครั้งบ่เทื่อเราเปลี่ยนแปลง
บ่ ว่ามันก็คือเก่าบอกก็คือเก่า
ยัน
ตั้งเทื่อว่าแบบว่า อันเปลี่ยนแปลงตัวเองเนาะตั้งแต่
ข้อยยังบอกมันแล้วตัวถือผ้าแม่ยิ่งแม่หย่าคือมาเฮ็ดดีแท้
เออ
บอกมันก็บ่ได้พัง
อืม เออ
คำเว้าใส่หัวเข่าหั้นแหล้วบอกมัน
เอาก็คักว่ามันใส่เจ้าอีก
มันด่าหัวเจ้าอีกติ
อื
อืม
ม
มันแม่ข้อยนั่นนั่นแนวนี้มันหาย
บัด
สอนมันบอกมันกว่า
บัดได้เว้าแล้ว
บอกมันได้
นั่นเนาะ
อึ้งเลยบ่เบา
ว่า
จอยนะ
โอ้ย
อึ้งเลย
อืม
ครั้งแรกบ่เบาจอยมานี่
แม่น ผู้ละ 20,000 บ่นี่เถื่อแรก
หากะว่าเทื่อเดียวนี่ว่าติ อืม
เอาเป็ดไปต้มนี่
อ่า
ผู้สาวพันอิ่มนั่นนี่ตัวละแสน
อ่าจมแล้วบัดนี้ตัวเองเว้าให้อะไป
ค่าเกลือเป็นนวลแล้วอีกเช้าสมมุติว่าเนาะ เทียงเทียงเบิดแม่ย่าพอผู้
เถียงหมดมันบ่ได้ย้าน
แต่บ่ได้จงเนาะ
กับกะลิกก็ยังว่านี่ปอกแปงปอกแปงกันอยู่เทิงน่ะ
ให้ฮอนเอา
เออ
เอาโคตร
อืม
แสดงว่าบ่นะว่านนี่พู้นแหล้ว
กะลิกคำบ่อดนี่ถึกพะมือกะลิกอยู่ดอกว่านนี่
หนูว่านี่ว่าโหว่าไอ้วิโสได้
มันบ่แม่นธรรมดา
ว่าอัน
เอากว่ามันอันนี้
เรื่องอัน
มันเฮ็ดนั่น
นึกว่าแต่สิแต่เงิน
มันบ่แม่นเป็ดตัวนี้มันเงาห
เว้าอยู่เรื่อยเลย
อย
มันเฮ็ดเองมันเห็นบ่เห็นว่ามันว่าวานนี่
ตัวหนึ่งพุ่น ตัวบ่มีขน
เป็นน้ำเงินอันนี้มันว่าย้อนเงินอันนี้มันว่าย้อนหยังย้อนตัวเองมันบ่ไปตัดสแตก
เป็ดชูนี่เฮ้ยป้าเนี่ยตัว
เงินมันไปให้มันเห็นนั่นนั่น
สิเป็นหยังนำเงิน
อืม
ละเป็ดก่อน
แม่นละว่า
เงินเงินบ่จะเป็นบ้านะ
ตัวเองเฮ็ดเองเนาะตัวเองอัน
เออ
ใน
เอาเมื่อละแสนสี่ห้าแสนน่ะมันบ่เป็น
ฮู้อยู่ว่าเออ
ในเวลานี้นะ
เออ
ฮู้ว่ายังเห็ด
ตามที่ข้อยเบิ่งน่ะเขาเจ้ายังถูกหักแพงกันอยู่
เออหักแพงอยู่คะแนนโตดีคะแนนโตอันนี้
แต่ แต่ว่าต่อไปนี่ข้อยยังบ่ฮู้
อย่าไปหาเหตุอาละวาดบ้านเมืองไปหาวุ่นบ้านวุ่นเมืองหั่น
โอ้ยว่าต่อไปมันจะจูดเพื่อนให้เบิ่ง
นี่ จูดเทือดนะให้คักเลย
มันบ่
นั่นแหละ
ย้านจูดเรือนเนาะ
เออ เออ
แม่นอยู่ว่ามันบ่แม่นมันมันก็บ่ได้เฮ็ดผิดหยังหรอกแต่ว่า
มันก็คือว่าดีอยู่แหละ
มันก็ผิดที่ว่ามันนั่น
เออ
ยันยันมันเฮาเพ้อแหละ
เดียวดีเดียวไล่นะบ่
มาหาเพอแล้วเออ
เออ
สมมุติว่าเรามานี่เราฟังเราเว้าเราเว้าไปไล่ไปเราบ่สนบ่หยังบ่เว้าตอบเราแล้วเราก็ย้าบ่หรือว่าแนวใด
เออ เอามันก็ด่ามันก็เว้าเลาะอยู่หั่นแหละ
โอ้
เออ
ลายผู้เดียวบ่
เว้าอยู่หั่นแหละด่าอยู่หั่นแหละเออ
ไล่ผู้เดียวบ่
ว่าพอดีให้เจ้ายังให้หั่นแหละ
พอดีให้เขาหึนนั่นแหละ
นั่งเว้าแต่แนวเก่าเนาะมันก็นั่นนะคนบางเทื่อเนาะ
เออเว้าแต่แล้วว่านั่นแนวนี้ไง
คันเฮาบ่เว้านำมันก็ห้องเอาห้องใส่คือว่าแหล้ว
มันเว้า ว่ามันสิ
โอ้น้องแพทย์อึ้งอีกแล้วบ่
มันเว้าได้เนี่ยเถิดน่ะบอกบอก
อืม
ฮู้เบิดนะมันหักอัน
ให้ฟัง
หาก
ใด
รู้จักหมด
อันลูกชายเจ้านั่นบ่ได้ค่อยเว้าบ่
โอ้ยบักเทิดนั่นแล้วแหละผ้าย่ำหัวหมับหมับมันก็ซื่อๆอยู่
บ่ได้เว้าบ่ อืม
เมียเมือดผ้าใส่
คนซื่อๆเนาะ
อ๋อโคตรเทิดเลยมึง
คนเย็นชานะแบบบ่ได้โชว์น้ำหยังนะอันนั้นน่ะเบิ่ง
บักเทิดนั่นตะกี้นั่นซาบ่ได้ว่ามันพายกับบังซามันสูบซาตะกี้นะ
เอา
ไผ
บักเทิด
แล้ว
อ๋อ
เว้าข้าวอดีต
แนวนี้แหล้วมันอันนี้ข้าวตะกี้นั่นถือแต่กระบังซา
ซากินสมองเบิด
ไปทางไหนกับแบกแต่กระบังซา
ซาซาสแต็กสมองเบิดมันก็เลยเป็นแบบนี้
เออ ซากินสมองมันแหละมันน่ะจังมาตื่นกับตัวนี้เติมเข้ากันว่ะเนี่ยแห้งเตอร์แหละ
ว่าหีติดหีไป
หากินสมอง
ยุ่ม ยุ่มอยู่หั่นแหละ
ซากินสมองพ่อแม่ก็ลืม
เฮาให้ซื่อๆบอกก็ซื่อๆอยู่ มันบ่ได้เห็นบ่ได้สนเห็นบ่ว่านนี่
โอ้กิน
ขุดกิโลได้หลายมันก็บ่ได้สนสิว่าอ้าแม่เอ้ยมาแจวนั่นน่ะนี่บ่มี มันบ่ได้สนเจ้า
ยาอยากได้หยังเดียวนี้
เครื่องผ้าแพร่ให้บ่เขาให้ในกระตา
บ่ปันเฮาจิรอจักเทื่อบ่
บ่
เราเอาไปขายเงิน
เอา
เออขายเอาเงินเขาก็
โอ้ยมัน
แล้วก็ซื้อ
กินเขาหั่นแหละหูปากเขาหั่นแหละบัดนี้เขาให้ทานก็ให้300,000เลยเด้บัดนี้อ่า
กุมปากกินเลยนะ
เพราะเราซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ
เออ
ชามเชนบ่เพิ่นจ้างน่ะ
เอาก็ซื้อของกิน เขาจ้างทั้งอันนั้นเด้ขวัดนั่นหายหันสามแสนทั้งเอาลง
คือว่าสอบละสองพันว่ะ
สอบช่องพันต่างหาก
ทั้งลงทั้งควัดแล้วเนาะ
อืม
สองพันละต่างหาก อันจ้างควัดน่ะกับอันเอาลงน่ะสามแสน
จ้างขวัดนะเอาลงสามแสนผม
โอ้
อืมธรรมดาอยู่เนาะ
บัตรหายเป็นสอบมันก็สอบสองพันเลยดิ
อ่ามันให้ไปชอบมันก็ได้ตั้งหาก
เออ
อือๆถือว่ายุติธรรมเพิ่นจ้างอันนั้นเด้เนาะ
ได้ต่างหากอะดิ มันก็บ่เพิ่มกันเท่าไรละบัด
แม่นๆ
อืมของกินของอยากเขาเลี้ยง
เอาใหม่มันหยังเพิ่นก็ตัดให้เบิดเลย
เขาซื้อ
แม่นคือ
มีแต่เก็บลงเก็บขึ้นซื่อ
เก็บลงเก็บลง
ปิ้งกอกปิ้งไก่ยังมันซื้อมาให้กินอีกนะ
แม่นเลี้ยงกิน
เอามันมีอยู่
ว่า
เลี้ยงข้าว
มีกิน
ง่ายๆซะเนาะคันอยู่
เลี้ยงน้ำ
อ่ามักไปนะฮะ
แบบบ่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติดนี่มันอยู่ได้เนาะอยู่
อยู่ไสก็อยู่ได้
ได้ คันอยู่เป็นอยู่เขาเนี่ยมันจะไปหาวุ่นวายบ้านเมืองขึ้นเฮือนนั่นขึ้นเฮือน
ตอนคืนก็ให้อยู่เป็นตอนคืนบ่ให้ย่างเลาะเนาะ
บ่ เออในบ้านในแปดโมงแล้วบ่มีคนหรอก
มาหามมันขั้วจะได้มันจะเอาพลังมาใส่
เก้าโมงบ่มีคนหรอกเขาไม่ได้หรอกเขาจำกัดอยู่นี่
ย้าน
ประกาศเคอร์ฟิว
อ๋อ บ่แม่นเขาสิให้รออยู่ตลอดบ่เจ็ดแปดโมงแล้วเพิ่นปิดโลด
เอ่อ ย้านสิ่งของเสีย
อืม
คนเข้าคนออก
แล้วเนาะ
เออเพิ่นฮู้หมด เขายามอยู่เด้
อืม บ่ให้ขึ้นเรือนเด็กลง
เออนั่นแหล้วมนุษย์มันวายนั่น
คำห้ามนี่ยังเอาพลังใช้รถ
เออคันพวกนี้เนาะ
จังหน่อยมันเช็ดด้วยโห
มันบอกบ่พังเนี่ยเถอะ
คนมีพลังเนาะ
โอ้โห
มาเมื่อวานนี่นางน้อยจนให้เนาะ
อืมให้ลีล้อได้วานมันยาน
เสียงดังเด้
ว่าร้านร้านร้านมัน
มันไหน
เราดัง
จะย่านวาน
อันนี้ก็เอามาไว้ได้เสียวก่อน
อ้าโธ่
หึ
นี่บ่
นี่นะหัวโพนนึงก็ร้านก็ให้ลีล้อ
เจ้าเอาอันว่านกันปอบมาบ่
เออ
ของดีมาไว้
นี่ มันมีสองห้างเอาไว้อยู่เรือนบ่
หัวฮอกแป้น
เอ้า
บ่แม่นได้บ่ได้แม่นได้
มันแม่นพักแป้นได้หวานได้
เป็นจั่งใดเจ้าคือว่ามา
บ่แม่น
นั่นบ่
กัน
พอ
มาหวานเอาไว้แล้ว
คือว่ามากันอันนาง
คนนั้น
ปลูกไว้ได้บ่เดะนี่สมมุติ
ใบน่ะ
มันให้ได้ร้านคอยให้ได้
เฮาจะข่อยนี่
มันก็แล้วแต่ผู้สิติดคือกันเด้นี่ก็
ฮะ เจ้าคิดว่า
อยู่ให้อยู่ด่างเอามาไว้แล้ว
บ่ได้
อยู่เพื่อน
บ่ได้แม่น
คิดว่า
ก็มีวัดอยู่เพื่อนก็
แน่ตู้เอ้ย
อืม
มี
อยู่เฮือนก็มี
หาสิมาว่านี่บ่
เขาเอามาเศร้านี่เลยอยู่สะเลาะมา
มากันบ่
บ่ได้แม่นนะเจ้าเจ้ายิกดมมึงรอดน่ะ
โอ้ยอยู่เฮือนคอยช่องห้างพอ
กันนางใบไว้
มันมาเป็นพักแป้นได้อะนะกันไว้หมดแล้ว
เจ้าคิด
อ่า
โอ้
อยู่ป่าอยู่ดง
คำผู้ใดบ่จักน่ะสิคิดว่าบักแป้น
หัวคุ้ยเขาก็อยู่ป่าอยู่ดง
เออ
อืม
คิดว่าอันนั้นบ่นางใบ
เขาเองถึกผีปอบเขาเมียอยู่บาง
ของมานำนางใบบ่หรือ
วานนี้
เอาเขาอันนั้นเลย
ว่าแนวใดนะ เจ้าคือเอา
กันไว้ได้บ่นี่
แนวกัน
เออมันนั่นนั่นวางหันก็เรียกว่าเอาไปทา
เบาแห้งสองชามมือนี่เนาะเบา
แม่น
พี่ปอบเขาเมียเราสองชามมือนี่
อืม
อันนี้ถ้าว่ามันเข้านี่เราทาแม่นบ่
อะไรแล้ว ทาแล้ว
ทานี่มันสิคันออก
คันนั่นแหละ
บ่น่ะบ่
สร้างเว้า
มันก็คันแล้วหวานนะนี่ฮะว่า
เว้าเรื่อง
ค่อยจนเอาหมูแดงไผ่ครบเมียค่อยมือน่ะ
โพนเอาไปแดงครบมันเศร้าบ่
บ่
มันก็บ่
เมีย
คบให้
เศร้า
ค่อยดี
เมียตัวเองพงก็ชื่อแล้ว
เมียค่อยดีหรือเมียค่อยให้บัดนี้
อ่า
โพงบัดก็เต็มตัว
เขาบอกห้ามมาแดงครบดิ
หมูแดงไผ่มันอยู่ในใบหนาด
อืม
เอาไว้หน้าใส่
ก็เดี๋ยวว่าเอาหวานเอาหยังใส่เนาะ
พี่พี่ลืมอีกแล้วก็พูด
แค่อยู่บ่เอาหมูแดง
นี่เด้
เอาหวาน
ส้ม
อันนี้คือเป็นว่านกันปอบเพิ่นเนาะเนาะ
มาไว้แล้ว อ๋อขอเอาไว้แล้วขอยะนะ
อืมย้านย้าน
ปะอยู่ไห้อยู่หน้าเสืออยู่ดอกหางยาน ตาเฮาบ่เห็นมันอยู่ป่า
อืม
มาปะไว้
ย้านของมานำสาวใบบ่
โยพังเราเว้าก็เป็นตาย้านอยู่วานนี่เนาะ
ย่านไปเบิดทุกอย่างแล้วเนาะ เออ อ๋อ
เออโยสาว
วานนี่เสียงนักแน่นบ่วาน
เออ
สาวใบมาเนี่ยเราเอาของมากันไว้แล้วเด้อ
เราเว้าว่าภัย เราจากให้นี่เราสามารถ
เขาไว้อยู่เพื่อนเขาเอาไว้
จัดการเราอะ
เออ
เออ
เหล็กไหลก็มี
เออครบเบิดนะ
อ่าถามมันก็อัน
คันว่าให้
อายกะลิกเพิ่นน่ะ
คันว่าให้เขาว่าร้อนๆนะพอดีอันพอดีเฮาหึนนะพอดีหึนแทน
อยากเอาเล็กไหลอ้างไอ้กะลิกอยู่วานนี่
เออ
โอ้
เล็กว่าห้อย
หางเขาบัดเฮาถามมื้อนี้ว่าบ่มีเนาะ
บ่มีแล้วมันนี่วานนี่ยังเปื้ออยู่เนาะ
ว่านนี่ว่าว่า
ยังเปื้ออยู่
อืม
เขาพาอยู่ในนี่นะอยู่อยู่ทำแบบว่าถือบ้านถือเมืองนั่นให้อยู่
อืม
อันนั้นอยากไปหาวุ่นหาไหวหนึ่งมาวุ่นวายสองมากให้เจ้ามีอันซัมมโนโตเลขแน่มีบักเถิดนะมีอยู่มีอันนั้นซ้ำอันมโนอีสังบ้านน้ำตาลชันกลมกับเจ้าก็บ่มีบัดนี้เจ้าบ่ได้แต่งได้แป้งบัดนี้เออ
บัดนี้อยู่อยู่อัน อยู่นำกันกับชิมเจ้านั่นคือว่าท้าวเทิดนี่มี แต่ว่าแต่เราเอาเมียมานี่แบบชุมเจ้าแบบบ่ฮับเลยนะว่าง่ายๆซะ
บ่มี บ่ มันใจมันปล่อยมันเลย
เอ อ.